สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตการก่อสร้างจุดกลับรถขยายถนน บนถนน หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ดอนจั่น-แม่ออนนะครับ ตรงประมาณปั๊มปตท แล้วก็กาดศรีอรุณนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นทางด้าน ขวามือนี่นะครับ เป็นแท่ง barrier ซึ่งเพิ่งมาทำปีนี้นะครับ ที่ทางหลวงได้ทำแท่ง barrier เพื่อแยกถนนให้ชัดเจนนะครับ นี่คือจุดที่เริ่มก่อสร้างตรงประมาณปั๊มปตทนะครับ ตรงจุดโครงการเพลินจิตคอลิน่านะครับ ตรงแยกบ้านน้อยเป็นจุดที่สร้างจุดกลับรถนะครับ เมื่อกั้นถนนระหว่างสี่เลนนะครับ แบ่งเลนกันชัดเจนก็ทำให้ถนนค่อนข้างคับแคบนะครับ ตรงนี้เป็นจุดกลับรถไปบ้านน้อยนะครับ เป็นแยกบ้านน้อย ทางซ้ายมือจะเป็นปั๊มปตทนะครับ ซึ่งจะทำให้การใช้ชีวิตการใช้รถใช้ถนนก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เกิดความปลอดภัยมากขึ้น ก็จะเป็นจุดกลับรถปั๊มปตทนะครับ เป็นปั๊มที่ใหญ่ทีเดียวนะครับ คือสิ่งอำนวยความสะดวกบนถนน หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ดอนจั่น-แม่ออนนะครับ ซึ่งท่านที่ต้องการที่จะลงทุนซื้อที่ดินซื้อบ้านพักอาศัย หรือจะลงทุนอะไรก็ตามนะครับ นี่คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เมื่อสักครู่ทางซ้ายมือก็จะเป็นสถานีบริการไฟฟ้าของสันกำแพงนะครับ ใกล้เข้ามาก็จะเป็นกาดศรีอรุณนะครับ แล้วก็บริเวณจุดนี้ก็จะมีการขยายถนนท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ผมแพนกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นการขยายถนนแล้วก็สร้างจุดกลับรถตรงตลาดศรีอรุณ นี่ก็คือจุดใหม่ที่เพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากตรงแยกบ้านน้อยนะครับ นี่ทางซ้ายมือนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดศรีอรุณ ซึ่งเป็นที่รองรับการเจริญเติบโตของถนนบนเส้นนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูแท่ง barrier นะครับ ซึ่งเป็นการจัดสร้างภายในปีนี้นะครับ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่บนถนน หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ดอนจั่น-แม่ออนนะครับ ซึ่งจะเป็นที่ก่อสร้างสนามบินแห่งที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นทางเข้าออกที่จะเข้าตัวเชียงใหม่สะดวกมากนะครับ ทำเป็นหกเลนหรือแปดเลนก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นใกล้หน้าโครงการเพลินจิตคอลิน่านะครับ ผมย้อนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเวลาเราจะกลับรถตรงเพลินจิตคอลิน่าตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ก่อสร้าง เดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูตรงจุดกลับรถจุดนี้นะครับ จะย้อนให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โครงสร้างพื้นฐานตรงนี้เพื่อรองรับ อนาคตที่จะ สร้างสนามบินแห่งที่สองนะครับ ก็ นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นความคืบหน้าความก้าวหน้าของโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะถนน ทีนี้เรามุ่งหน้าไปตรงสันกำแพงไปแม่อ่อนนะครับ ไปตรงไปก็จะเป็น ความคิดที่จะสร้างสนามบินแห่งที่สองนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ขยายถนน ขยายจุดกลับรถนะครับ เพื่อทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ทางด้าน ซ้ายมือของผมนะครับ ก็คือโครงการเพลินจิตคอริน่านะครับ เป็นโครงการที่ผมได้มาซื้อบ้านอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดูนะครับ นี่คือทางเข้าของโครงการเพลินจิตคอริน่าก็เป็นโครงการที่ดีมีคุณภาพอีกโครงการหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่คือบริเวณทางเข้า ของโครงการนี้ใครสนใจก็มาซื้อมาหาได้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ มีความคืบหน้าก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ดังดาวเคียงเดือนเสมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปด CHANNEL หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม